สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก เพื่อไทย ซัดประวิตร ทุ่ม 82,500 ล้าน ฟื้นคลองแสนแสบ ลั่น เงินประชาชนอย่าใช้ตามอำเภอใจ เพื่อไทยซัดประวิตร ทุ่ม 82,500 ล้าน ฟื้นคลองแสนแสบ ลั่น แค่ 5,000 ล้านก็ใสได้ แนะดูงานเขตมีนบุรี ติงพูดเกินจริง คลองไม่ยาว 100 กิโลเมตร ลงพื้นที่รับฟังปัญหาผู้ประกอบการถนนข้าวสาร โอดรัฐไม่ช่วย วอนจัดโซนเคานต์ดาวน์ ฟากชลน่าน เตรียมดันเรื่องเข้าสู่สภานายวิชาญ มีนชัยนันท์ อดีตสสกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย ฐานะประธานมูลนิธิคนรักเมืองมีน กล่าวกรณีที่ครม.เห็นชอบพัฒนาฟื้นฟูคลองแสนแสบ ระยะเวลา 11 ปี พุทธศักราช 2564 ถึง 2574 รวม 84 โครงการ วงเงินทั้งสิ้น 82,563 ล้านบาทตามที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีเสนอว่าเป็นการใช้งบประมาณที่สูงมากเกินความจำเป็น ไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควร ทั้งนี้ในส่วนการพัฒนาและฟื้นฟูคลองแสนแสบให้น้ำกลับมาใสและสวยงาม อยากให้รัฐบาลไปศึกษาคลองแสบช่วงวัดบำเพ็ญเหนือและบำเพ็ญใต้ ที่ปัจจุบันคุณภาพน้ำดีขึ้น ใส และประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ได้การฟื้นฟูคลองแสนแสบไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณมหาศาลตามที่รัฐบาลเสนอแค่ 5,000 ล้านบาทก็สามารถฟื้นคุณภาพน้ำในคลองแสนแสบกลับมาใสได้อย่างแน่นอนโดยการจะแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียนั้นทุกฝ่ายต้องบูรณาการร่วมกันทั้งกรมชลประทานกรุงเทพมหานครรวมไปถึงต้องใช้บังคับกฎหมายอย่างเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่ว่าบ้านพักอาศัยโรงแรมโรงงานต้องทำงานอย่างจริงจังอย่าเห็นแก่ผลประโยชน์ที่มีการจ่ายให้ต้องจริงจังและจริงใจ คลองแสนแสบที่มีความยาวตลอดสายราว 74 กิโลเมตรที่พลเอกประวิตรบอกว่าคลองแสนแสบยาวเป็น100 กิโลเมตรพูดเกินจริงและไม่ศึกษาข้อมูลดังนั้นในแผนงานของพลเอกประวิตรใช้งบประมาณกว่า100 ล้านบาทต่อระยะทาง 1 กิโลเมตรซึ่งสูงมากดังนั้นขอส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลหากอยากให้คลองแสนแสบฟื้นจริงแค่ 5,000 ล้านก็ใสแล้วไม่ต้องใช้เกือบแสนล้านฝากพลเอกประวิตรด้วยว่าเงินประชาชนอย่าใช้ตามอำเภอใจต้องใช้ให้รู้ค่าให้เกิดประโยชน์กับประชาชนจริงๆนายวิชาญกล่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รองหัวหน้าพรรคนายพวงเพชรชุนละเอียดประธานโซน 2 กรุงเทพมหานครและรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย นางสาวอรุณีกาสยานนท์รองเลขาธิการพรรค นายจักรพลแสงมณี นายทะเบียนพรรค นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช สสกรุงเทพมหานคร และโฆษกพรรค นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด รองเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย นายชนินทร์รุ่งธนเกียรติ นางสาวตรีชดาศรีธาดา นางสาวชยาภาสินธุไพร รองโฆษกพรรค พร้อมด้วยอดีตสสกรุงเทพมหานคร และว่าที่ผู้สมัครสกของพรรคเพื่อไทย ลงพื้นที่ถนนข้าวสารเพื่อรับฟังและพูดคุยกับผู้ประกอบการถนนข้าวสาร นางพวงเพชรกล่าวว่าพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นพื้นที่เศรษฐกิจมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก แต่ขณะนี้มีร้านค้าเปิดยังไม่ถึง 10% จากทั้งหมดที่เคยเปิด และเพิ่งได้กลับมาเปิดเพียง1เดือนกว่าๆเท่านั้น ดังนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยจึงลงพื้นที่มาเพื่อรับฟังปัญหา เพื่อจะได้นำไปแก้ไข โดยการจัดทำเป็นนโยบายผ่านสสกรุงเทพมหานคร และสก ด้านตัวแทนผู้ประกอบการถนนข้าวสารกล่าวว่าเราไม่ได้เปิดร้านมากว่า2ปี โดยถนนข้าวสารที่ผ่านมารายได้มาจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นหลักกว่า 80% เมื่อไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา เราก็หนีตายกันโดยการเปลี่ยนร้านอาหารที่บริการนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นร้านอาหารเพื่อนักท่องเที่ยวชาวไทยเป็นหลักที่ผ่านมาเราผ่านช่วงลอยกระทงมาแล้ว และไม่พบคลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดจากถนนข้าวสาร แต่รัฐบาลยังคงตรึงมาตรการ สิ่งที่เราผู้ประกอบการถนนข้าวสารอยากให้รัฐบาลช่วย คือต้องหยุดดอกเบี้ยกับเงินต้นให้เราก่อน การที่รัฐบาลออกเงินให้เรากู้ มีขั้นตอนและเอกสารซับซ้อนมาก พูดตรงๆเลยว่าชาติหน้าก็ยังกู้ไม่ได้ นอกจากนี้ขอให้พรรคเพื่อไทยสะท้อนปัญหาของพวกเราในสภาเรื่องแหล่งเงินทุนเราปิดกิจการกันมาต้องกู้เงินเพื่อเตรียมเปิดกิจการอีกครั้ง แต่ช่วงปีใหม่ปี 63 เราถูกสั่งห้ามไม่ให้เขาดาวเงินก็จม เราอยากให้รัฐบาลออกมาตรการที่ชัดเจนบนความเข้าใจในวิถีชีวิตของคนไทยจริงๆ ขอให้จัดเป็นโซนนิ่งที่สามารถเขาดาวได้แบบอิสระจริงๆ ที่ผ่านมารัฐออกโครงการเงินกู้มาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่ ข้าวสารก็เคยไปขอในโครงการเงินกู้ 400,000 ล้าน แต่ได้มา0 บาท เราไม่เข้าใจมาตรฐานของรัฐวันนี้ถ้ารัฐบาลจะไม่ช่วยประชาชน ก็ต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนได้หารายได้กับประชาชนด้วยกันเอง ไม่ใช่มาสกัดกั้นแบบที่เป็นอยู่นี้ ด้านนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า นโยบายของรัฐบาลเป็นนโยบายที่เช้าชามเย็นชาม เช้าเรื่องหนึ่งเย็นอีกเรื่องหนึ่ง ทำให้ยากลำบากต่อการดำเนินการ นโยบายที่ออกมาไม่ได้ดูสภาพความเป็นจริง เช่น การเปิดปิดสถานบริการต่างๆ ปัญหาเรื่องนี้เราจะนำเข้าสู่สภาให้เร็วที่สุด และเราต้องหาทุนให้ผู้ประกอบการ เพราะที่ผ่านมาเราอยู่โดยไม่มีรายได้เลย ต้องหาแหล่งเงินกู้ เพื่อให้สายป่านของผู้ประกอบการยาวขึ้นอีกสักนิด วันนี้ทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย ทั้งนายจุลพันธ์และนายจักรพงศ์ก็ลงมาเพื่อรับฟังปัญหา เพื่อนำไปช่วยหาทางแก้ไข นอกจากนี้ว่าที่ผู้สมัครสก.ของพรรคเพื่อไทยเองก็มาครบทุกคน เราแน่วแน่ที่จะสานต่อนโยบายที่ดี และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญหาวันนี้เราต้องดูเป็นรายวัน เพราะปัญหามีจำนวนมาก แต่ด้วยเราไม่ใช่รัฐบาล สภาจึงเป็นทางแก้ปัญหาของเรา ผ่านการตั้งกระทู้และกรรมาธิการชุดต่างๆ จากนั้นคณะได้เดินรับฟังปัญหาจากพ่อค้า แม่ค้า และผู้ประกอบการย่านถนนข้าวสาร พร้อมทั้งได้อุดหนุนอาหาร และเครื่องดื่มจากร้านค้าในบริเวณดังกล่าวด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ